สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงกะทิฟักทองใส่หมูสามชั้นสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีฟักทองเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเราก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะหั่นชิ้นใหญ่นะคะเพราะฟักทองเนี่ยถ้าอุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเขาจะเละ แล้วก็จะมีหมูสามชั้น ใบโหระพาพริกชี้ฟ้าแดงซอย พริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงปรุงรส เกลือป่น และกะทิกล่อง ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่กะทิไปสักนิดนึงค่ะ เราก็จะเคี่ยวกะทิก่อนค่ะ เคี่ยวหัวกะทินะคะ ให้หัวกะทิเขาแตกมัน เราจะใช้ไฟอ่อนแล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ วิธีสังเกตนะคะกะทิเนี่ยถ้าเขาแตกมันแล้วเนี่ยเขาจะมีมันลอยขึ้นมานะคะ บนผิวของกะทิ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกแกง วันนี้พริกแกงเราเตรียมไว้100 กรัมนะคะ เราก็จะผัดพริกแกงกับกะทินะคะ ให้หอมก่อนเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราจะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ตอนที่เราผัดพริกแกงกับกะทินะคะ น้ำพริกแกงก็จะกระเด็นก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราผัด พริกแกงกับหมูสามชั้นก่อนค่ะ เราจะใส่หางกะทิลงไปก็เป็นกะทิกล่องมาสักครู่นะคะเราใส่น้ำลงไป พอกะทิเริ่มเดือดนะคะเราก็จะใส่ฟักทองลงไป ฟักทองเขาก็จะสุกยากนิดนึง เดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อนค่ะ ใบมะกรูดค่ะเพิ่มความหอม ทีนี้เราก็รอให้ฟักทองนะคะเนื้อเขานิ่มสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ฟักทองเราก็ เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติเลยค่ะ วิธีสังเกตนะคะฟักทองเนี่ยเวลาเขาสุกเนี่ย เขาจะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะลองใช้ทัพพีจิกเนื้อดูได้ค่ะ เนื้อเขาจะนิ่มทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นค่ะเราใส่เกลือ1ช้อนชาก่อนนะคะเพราะน้ำพริกแกงเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่บ้างตามด้วยผงปรุงรส เราใส่1ช้อนชาค่ะ น้ำปลา1ช้อน น้ำตาลมะพร้าวนะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะแกงกะทิฟักทองก็จะมีรสชาติหวานนำนะคะเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าบางคนไม่ทานหวานนะคะก็ลดน้ำตาลลงได้ค่ะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วฟักทองก็สุกแล้วนะคะโหระพาค่ะ กับพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เพิ่มความหอม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงกะทิฟักทองใส่หมูสามชั้นก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ